บนถนนสาทรใต้เมื่อวานนี้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งดันไปเกี่ยวรถ BM ซีรีส์ 5 กันชนหลุดเลยทีเดียว ตัวเองก็รถล้มนะคุณผู้ชมครับ แต่พอนึกขึ้นได้เฮ้ยไปเกี่ยวรถหรู ก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีทันทีครับ
ปิดดับเครื่องก่อนพี่ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
อ้าวพี่แล้วหมวกกันน็อกอะ ไม่เก็บเลยขี่หนีก่อนเลยครับ
ทิ้งหมดละ
พอรู้ไงว่าไปเกี่ยวรถแพง
อืม
เดี๋ยวจะต้องรับผิดชอบนะโอ้นี่เพจเฮียขับรถนะครับเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ครับแล้วก็เขียนแคปชั่นนะครับประกอบคลิปบอกว่ามงหมวกเนี่ยกูทิ้งหมดอ่ะ <laughs> กูเกี่ยวซีรีส์5มามึง นี่ครับเป็นคลิปที่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะพยายามจะแซงแต่แซงไม่พ้นดันไปเกี่ยวถูกรถ
ว้าย
BM ซีรีส์ 5 จน BM กันชนหลุดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเองเนี่ยก็ล้มกลิ้งไปบนถนนแบบนี้ สังเกตดูดีๆครับว่าคนที่เขาขี่รถตามมาเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยใจเย็นดับเครื่องก่อนอาจเจ็บอะไรมากไหม
ปิดดับเครื่องก่อนพี่ดับเครื่องก่อน
แกไม่พูดไม่จาเลยครับยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
นึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้นี้เกี่ยวรถแพงมา ขี่ไปเลยแล้วดูดิทำหมวกตกไว้ที่พื้นเห็นไหม ไม่เอาหมวกไปด้วยครับ
อืม
<laughs> โอ้ยหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมครับ BM พยายามจะขับรถตามแต่ตามไม่ทันเพราะว่ารถมันเยอะไง
ค่ะ เอาไม่เป็นไรมีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถ
นี่ครับชาวเน็ตก็พอเห็นคลิปนี้เขาไปคอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียวครับบอกว่ายอมทิ้งทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด และบางคนบอกว่าแบบนี้เขาไม่สงสารแน่นอนหนีอย่างไวแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามีปัญญาขี่รถแต่ไม่มีปัญญาจ่ายลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ ลองเป็น BM ไปเกี่ยวตัวเองล้มสิคราวนี้คงนองล้อออกโอยอยู่ที่พื้นน่ะ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็อยากจะเป็นคนที่จะต้องขอให้ BM เนี่ยมารับผิดชอบเขาแทน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้ว่าตัวเองผิดไง
สัญชาตญาณเอาตัวรอดก่อนจิตสำนึกยังไม่ทำงานแต่ไม่แน่ใจหนีแบบนี้ไม่รู้ว่ามีอย่างอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าสิ่งอะไรผิดกฎหมายอยู่ในตัวไหม
<laughs>
ก็ต้องรอตรวจสอบตามไม่ยากหรอกค่ะทะเบียนชัดเลย หลักฐานก็มีประกันตามให้นะคะชั้นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ ว้า